แล้วอะลูก สามทีลูก
นี้ท่านได้จะไดบาแล้วเนี่ย
ขึ้นไม่ได้ลูก
คะ
อะไร
กี่ขวบคะ สามขวบแล้ว
สามขวบแล้ว กลายเป็นเพลงเลยอ่ะกลายเป็นเพลงเลยอ่ะพี่เจ๋ง
หนึ่ง สอง ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะหลับตาต่อไปเป็นสีอะไรนะเร็วเปลี่ยนเร็วอัญญา
เฮ้ย เฮ้ย
ไหน อันนี้สีอะไร
จูจ้าสีอะไร สี